สวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูอีกแล้วโอ้โหเสียงปั่นจักรยานนี่มันดังกึกก้องนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Short Ride ปั่นไปเรื่อย เออไม่รู้ part ที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันด้วยมาต่อกันเลยครับว้าวอันนี้ลุงก็จะไปหาเมียสุดสวยของลุงนะโปรดให้กำลังใจลุงด้วยการกดไลค์นะจ๊ะไปแล้วเฮ้ยลุงเฮ้ยอ่า คือไม่ทันอะไรเลยลุงเออไม่ทันอะไรลุงก็ตุยซะแล้วลุงก็เป็นนักปั่นมือหนึ่งน่ะในสมัยหนุ่มๆนะลุงไม่อยากจะโม้เลยว่า เวลามีกีฬาปั่นจักรยานน่ะลุงก็เข้าร่วมตลอดแล้วลุงก็ได้เหรียญทองมาด้วยดู skill ว้ายดู skill ของลุงสิโอ้โหแล้วมึงมึงต้องชนให้ไอ้นี้ล้มมึงจะล้มได้ยังไงเนี่ย นี่ไงลุงพยายามลุงพยายามอ้อย โอ้โหลุงบอกเลยว่า ลุงนั่น เออ สบายใจ อะไรครับเนี่ยโอ้ ไม่ต้องตกใจหนุ่มๆลุงนี่ยังเตะปี๊บดังดังปัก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  <laughs> เห็นลุงแก่ๆอย่างนี้นะแต่บอกเลยว่าลุงนี่เด็ด หมายถึงเด็ดอะไรลุง เด็ดยอดมะขามเอาไปต้มไก่เฮ้ย หาจริงๆแต่ลุงก็พยายามไปมันบอกให้ลุงดูนี่โอ้โหโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ยลุงตัวอ่อนนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อไปหาภรรยาสุดสวยของลุงแล้วลุงสามารถยอมเจ็บเพื่อเธอ เออโอ้กระจกบาดตูดโอ้ย ลุงค่อยๆว้ายลุงค่อยๆลุงได้เลยโอ้สบายใจเย้ เอ้าโอ้โหแล้ว แล้วดูลุงโอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอลุงขึ้นไปก่อนวู้ ลุงมาแล้วจู ทำไมลุงมานั่งรถเข็นช้อปปิ้งโอ้ย ไม่เป็นไรลุงไม่เจ็บไม่คันลุงโอ้โหเราขับเคลื่อนล้อหน้าซะด้วยรถช้อปปิ้งไม่อยากจะรู้ว่าเขาขับเคลื่อนล้อหน้าโอ้ ขาลุงขา เดี๋ยว ลุง ลุงลุงตุยเย่เอามาละลุงรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงวู้โอ้ย รถเข็นลุงหายไปไหนเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยไอ้หนุ่ม รถเข็นลุงไปไหน เฮ้ย เอาชิบหายแล้วโอ้ยปากคาหัวมึงเอ้ยเอาละเอาใหม่ฮะค่อยๆไปวู้ วู้ เฮียอะไรไปเนี่ย ลุง โอเค อ้าวทำไมมันไม่ดีดอ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคดีด ดีดเอาเออวู้อะเฮือ ได้อยู่ลุงยังได้อยู่ลุงบอกเลยว่าลุงช่ำชองลุงช่ำชองลุงช่ำชองอ่านั่นหนอลุงค่อยๆไปลุงค่อยๆไปอ๋อตรงนี้มีธนูครับลุงก็ค่อยๆไปลุงลุงเว้ยลุงใจเย็นลุงเว้ยเว้ยลุงลุงใจเย็นโอ้ยลุงโดนยิงแขนโอ้ยแขนจะ อะไรวะเนี่ยว้ายลุงต้องรีบไปอ่านนั่นนั่นนั่นโอ้โห สบายใจ โอ้เฮ้ยอยู่สต็อปอะไรลุงอะไรวะ ลุงลุงลุงขึ้นไปว้ายไม่มีโกนแล้วมาโกนขนขาลุงเหรอโอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โกโอ้ยยังไม่จบอีกนะว้าย รอลุงก่อนลุงยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยโอ้ย ยังไม่จบอีกวะ ไปต่อ ลุงจะกลับไปหาเมียสุดที่รักของลุงเย้ อาราก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังผมนะก็อย่าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายไป